เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo V25e มาพร้อมกับพลังการชาร์จเร็ว 44 วัตต์ Fast Charging เน้นถ่าย Portrait ด้วยการยกกล้องให้ชัดขึ้นถึง 64 ล้านพิกเซล พร้อม OIS กันสั่น จอลื่นไหล Refresh Rate 90 Hz OLED บนบอดี้เปลี่ยนสีได้ Moto Edge 30 Neo เผยภาพและสเปค จอมาพร้อมกับหน้าจอ POLED Refresh Rate 120 Hz พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 695 และกล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นในตัว เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo V25 Series 5G โทรศัพท์มือถือเน้นการถ่ายภาพ Portrait ในเวลากลางคืนที่สวยทั้ง 2 รุ่นเลยได้แก่ vivo V25 5G และ V25 Pro 5G เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ล่าสุดทาง vivo ประเทศมาเลเซียเนี่ยได้เตรียมจะเปิดตัวรุ่นน้องออกมาอีกหนึ่งรุ่น ก็คือ vivo V25e เพิ่มเติมครับ vivo V25e นั้นจะมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยคล้ายๆกับรุ่นพี่ เป็นลักษณะดีไซน์ทรงเหลี่ยมนะครับด้วยเทคโนโลยีการเปลี่ยนสีของฝาหลังที่เรียกว่า Sunlight Gold มีการผลิตนะครับ Stand AG Glass ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เอามาใช้ในโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องตัวนี้ด้วย ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยเขาให้มา 3 ตัวครับเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นนะครับ Ultra Sensing Camera และมีเรื่องของกล้อง bokeh นะครับ 2 ล้าน แล้วก็ Super Macro 2 ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องเซลฟี่ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลครับ แล้วประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต gaming ครับ MediaTek Helio G99 ให้แรมมา8 GB แรมเสมือน Extended RAM 3.0 นะครับ เพิ่มอีกนะครับ8 GB และรอมเนี่ยความจำ256 GB โดยจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับที่การชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ vivo Fast Charging ชาร์จแบตเตอรี่ในระยะเวลาที่รวดเร็ว Android 12 Funtouch OS 12 มีหน้าจอแสดงผลติ่งทรงหยดน้ำครับ 90 Hz ในค่า refresh rate OLED 6.44 นิ้ว Full HD Plus refresh rate 90 Hz vivo V25e นั้นจะมีให้เลือก 2 สีนะครับที่มีการเปลี่ยนสีได้ก็คือ Sunlight Gold และก็สีดำ Diamond Black กับราคาเปิดตัวในประเทศมาเลเซียอยู่ที่ประมาณ 1,399 ริงกิตมาเลเซีย หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 11,400 บาทเท่านั้นครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานมานะครับว่าทาง Motorola กำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตัวใหม่แห่งตระกูล Edge Series ภายใต้รุ่นของ Moto Edge 30 Neo ซึ่งล่าสุดก็มีภาพ render รวมถึงสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อย Evan Blass แหล่งข่าวขาประจำและมีความน่าเชื่อถือได้สูงได้ออกมาเปิดเผยนะครับร่วมมือกับอีกสื่อหนึ่งก็คือ 90 Mobile ได้ออกมาปล่อยภาพโปสเตอร์ภาพ render นะครับของ Motorola Edge 30 Neo แบบชัดๆให้เห็นกันแบบจัดเต็มในทุกมิติเลย มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ อันได้แก่สีม่วง สีเงิน สีดำนะครับ แล้วก็สีฟ้าน้ำทะเล โดยด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับบอดี้ผิวสัมผัสแบบด้าน และชุดกล้องหลังคู่นะครับ โดยกล้องตัวหลักเนี่ยจะมีความละเอียด 64 ล้านพิกเซล มีระบบ OIS กันสั่นในตัวนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานตัว Motorola Edge 30 Neo นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล OLED 6.28 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 695 ให้แรมมา8 GB และหน่วยความจำในตัวเครื่อง 256 GB พ่วงกับแบตเตอรี่ 4,020 มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ เบื้องต้นคาดการณ์ว่า Motorola Edge 30 Neo นั้นจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ ช่วงเดือนกันยายนนี้นั่นแหละ เดี๋ยวถ้ามีการเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ จะรีบมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย